สหรัฐซีดเยเมนทุบเรือรบและเรือพิฆาตไปแล้ว 9 ลำ อังกฤษแย้งรีบถอนเรือพิฆาต แฉเรือสินค้าโดนจับได้ใช้ธงจีนปลอมหนีจากที่มีรายงานค่ะถึงเรือรบหรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินรบของสหรัฐถูกส่งกลับประเทศเพราะเหตุวิสัยบางอย่างทำให้มีการรายงานต่อมาว่าทางอังกฤษจะมีการส่งเรือเข้ามาทดแทนนั้นล่าสุดข่าววันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่าภายหลังจากฝ่ายรุมคู่หูป่วนโลกสหรัฐและอังกฤษไปแย่รังแตนกองทัพฮูตีเยเมนจึงโดนแตนต่อยเรือรบและเรือพิฆาตสหรัฐไปแล้ว 9 ลำ เช่นคินโกพิคาดีคิมเรนเจอร์โอเชียนแจ๊สอูลิสบีพูเรอร์ USS กีรีและอีกหลายลำส่วนอังกฤษนั้นก็ไม่รอดเช่นกันค่ะกองทัพเรืออังกฤษประกาศที่จะถอนเรือพิฆาต HMS Diamond ออกจากทะเลแดงอ้างกลบเกลื่อนว่าด้วยเหตุผลทางเทคนิคต้องทำการบำรุงรักษาซ่อมแซมแล้วมีการส่งเรือฟริเกตลำใหม่มาทดแทนเบื้องหลังค่ะก็คือเรือฟริเกตลำนี้ถูกส่งมาเพื่อปกป้องอิสราเอลจากการโจมตีของเยเมนเพื่อช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์แต่กลับปกป้องตัวเองไม่ได้โดนเยเมนยิงขีปนาวุธและโดรนพลีชีพอัดไป 3 ลูกที่ช่องแคบบับแอลมันดับเพลิงไหม้เรืออยู่ 2 ชั่วโมงจนพังยับเยินเหตุผลทางเทคนิคก็คือโดนอาวุธเยเมนเผานั่นเองเป็นหลักฐานว่าเรือรบเรือฟริเกตเรือบรรทุกเครื่องบินของแก๊ง 3 อ อเมริกาและอังกฤษไม่สามารถที่จะปกป้องอิสราเอลได้ไม่สามารถที่จะปกป้องเรือสินค้าของชาติตนเองแม้กระทั่งเรือรบก็ไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองจากการโจมตีของเยเมนได้และล่าสุดค่ะก็เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นเมื่อเรือบรรทุกสินค้าของอังกฤษและอเมริกาทำการแอบปลอมชักธงของจีนหวังที่จะใช้บารมีตบตาเยเมนผ่านทะเลแดงแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะเยเมนฉลาดกว่ามีการวางหน่วยสอดแนมเอาไว้จึงทราบว่าต้นทางเรือออกมาจากท่าเรือของอิสราเอลจึงทำการโจมตีเผาทิ้งไปอีกลำส่วนเป้าหมายที่สหรัฐและอังกฤษมีการอ้างคุยโวว่ามีการใช้ขีปนาวุธโทมาฮอคลูกละ 1.7 ล้านดอลลาร์หรือราว 60 ล้านบาทโจมตีทำลายเป้าหมายศัตรูเยเมนนั้นแท้จริงแล้วค่ะเป็นแค่อาวุธเทียมโมเดลกระดาษแข็งทาสีราคาต้นทุนแค่ไม่เกิน 10 ดอลลาร์หรือ 350 บาทเยเมนจึงมีกำไรกว่า 171,000 เท่าสำนักข่าว CNN รายงานว่ากองทัพฮูตีเยเมนมีการโจมตีขีปนาวุธใส่เรือพิฆาต USS Gabri ของสหรัฐสร้างความประหลาดใจให้กับผู้เชี่ยวชาญทางทหารจำนวนมากเพราะเรือพิฆาตของสหรัฐจะสกัดกั้นขีปนาวุธที่พุ่งเข้าหาที่ 8 ไมล์ขึ้นไป แต่ขีปนาวุธเยเมนมีความเร็วสูงกว่าปกติ สามารถบุกฝ่าระบบสกัดกั้นชั้นนอกจนเข้าใกล้กับเรือรบได้ในระยะแค่ 1 ไมล์เท่านั้น จนถึงด่านสุดท้ายต้องมีการใช้ระบบปืนกลฟารัง CIWS สกัดไว้หมายความว่าเยเมนกำลังใช้เรือรบสหรัฐทดสอบอาวุธของตน เพื่อทำการปรับตั้งค่าการโจมตีครั้งถัดไป โดยการหลอกล่อค่ะยิงขีปนาวุธพร้อมกันหลายลูก ผสมกับกลุ่มโดรนพลีชีพในเวลาเดียวกัน ให้เรือรบสหรัฐฝันร้ายสกัดไม่ได้หมด ดังนั้นการทำสงครามโดยตรงกับเยเมน สหรัฐก็จะต้องโดนโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่ารุนแรง และก็จะมีลูกเล่นค่ะที่แปลกขึ้นเรื่อยๆ เยเมนมีระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือพิสัยทำการต่างๆ และโจมตีได้ไกลมากถึง 2,000 กิโลเมตร พวกเขาค่ะสามารถโจมตีเรือรบข้าศึกและเรือสินค้า ก่อนที่จะแล่นเข้าสู่พื้นที่สู้รบด้วยซ้ำความได้เปรียบของเยเมนก็คือตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ภูเขาสูงที่ซับซ้อนกว่าอัฟกานิสถาน เรดาร์ของเยเมนที่ติดตั้งซ่อนเอาไว้หลายตัว สามารถที่จะตรวจจับเป้าหมายของเรือสหรัฐและอังกฤษในทะเลแดงได้ทั้งหมด และมีการจำแนกตัวตนและทิศทางครอบคลุมทะเลอาหรับและทะเลแดง คาดว่าเยเมนนั้นอยู่บนบกจึงทำการซ่อนอาวุธจริงไว้ในอุโมงค์เมืองในภูเขา แล้วทำอาวุธเทียมราคาถูกไปตั้งหลอกล่อเอาไว้ให้สหรัฐทำการสิ้นเปลืองอาวุธจริง สบจังหวะช่องว่างเยเมนจึงทำการสวนโจมตีเรือข้าศึกที่อยู่โล่งกลางทะเล แน่นอนว่าไร้ที่กำบังใดๆ และก็ถูกโจมตีได้อย่างง่ายดายทำให้ฝ่ายสหรัฐนั้นจะต้องมีการควักกระเป๋าจนก้นรั่ว เสียค่าใช้จ่ายอีกมหาศาลเพื่อทำการโจมตีอาวุธเทียมของเด็กเล่นทำจากกระดาษและไม้ โดยฝ่ายเยเมนไม่เสียหายอะไรเลย และยังคงค่ะคอยดักเผาเรือแก๊ง3อที่ผ่านหน้าบ้านอีกแน่นอน รัสเซียจะเต็มศึกใหญ่แล้วส่งบินรบสู่ 75 รุ่นผลิตให้เฉพาะประเทศอาหรับ งัดขีปนาวุธร่อนหัวรบพิเศษจัดหนักนาโต จากที่สถานการณ์ทั้งในตะวันออกกลางและยูเครนค่ะที่กำลังสู้รบยังคงดำเนินไปทั้งสองฝ่าย โดยอิสราเอลค่ะมีสหรัฐช่วยเหลือ ขณะที่ปาเลสไตน์ก็ได้พันธมิตรกลุ่มนักรบฮูตี ฮิชบุลเลาะห์และฮามาสท่ามกลางการจับตาของรัสเซียในศึกตะวันออกกลาง ทั้งนี้ในเว็บไซต์ Top War ค่ะได้มีการรายงานถึงเหตุการณ์ที่น่าเฝ้าจับตาเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยระบุว่ารองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียดมิทรี เมดเวเดฟได้มีการตั้งข้อสังเกตว่า ซูเนก ชอล มาคง ตลอดจนผู้นำของนอร์เวย์ ฟินแลนด์ โปแลนด์ และประเทศนาโตอื่นๆ ย้ำอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยว่ากองทัพของประเทศพันธมิตรจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามกับรัสเซีย เมดเวเดฟเน้นย้ำว่าแม้ว่ารัสเซียจะมีการระบุซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าไม่มีแผนที่จะเข้าสู่ความขัดแย้งด้วยอาวุธกับกลุ่มประเทศนาโตและสหภาพยุโรปแต่ข้อความที่อันตรายอย่างยิ่งในหัวข้อนี้ยังคงได้ยินในตะวันตกเหตุผลของวาทกรรมดังกล่าวชัดเจนเป้าหมายของพวกเขาคือการหันเหความสนใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและความพยายามที่จะปรับการใช้จ่ายงบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์ในยูเครนในเวลาเดียวกันเงินภาษีจำนวนมากสามารถใช้เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมที่มีอยู่ในประเทศเหล่านี้ได้และไม่ต้องทำสงครามต่อไปในประเทศที่ห่างไกลและกำลังจะเสียชีวิตในต่างประเทศซึ่งมีประชากรหลบหนีไปทั่วยุโรปซึ่งก็เป็นที่น่าสะพรึงกลัวต่อผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นรองประธานคณะมนตรีความมั่นคงยังย้ำอีกว่าเมื่อพูดถึงความจำเป็นในการเตรียมตัวทำสงครามกับรัสเซียและสนับสนุนยูเครนต่อไปเพื่อจุดประสงค์นี้การเพิ่มการผลิตอาวุธและกระสุนผู้นำยุโรปยังคงโกหกพลเมืองของตนอย่างเหยียดหยามหากสงครามดังกล่าวประทุขึ้นสถานการณ์จะแตกต่างไปจากเขตทหารภาคเหนือในยูเครนอย่างมีนัยสำคัญและความขัดแย้งจะไม่เกิดขึ้นในสนามเพาะโดยใช้ปืนใหญ่และวิธีการมาตรฐานอื่นๆอย่างไรก็ตามเมดเวเดฟมีการกล่าวทิ้งท้ายว่าตามข้อเท็จจริงที่ว่านาโตเป็นกลุ่มทหารขนาดใหญ่ซึ่งรวมถึงประเทศที่มีประชากรรวมเกือบพันล้านคนและมีงบประมาณทางทหารรวมกันถึง1 ล้าน 5 ล้านล้านดอลลาร์ศักยภาพทางการทหารของสหพันธรัฐรัสเซียและพันธมิตรหาที่เปรียบไม่ได้ ดังนั้นรัสเซียจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการตอบสนองแบบไม่สมมาตรโดยใช้ขีปนาวุธและขีปนาวุธร่อนพร้อมหัวรบพิเศษตามที่ระบุไว้ในเอกสารทางการทหารผลลัพธ์ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คืออโพคาลิปส์อันเช้าโชและการสิ้นสุดของทุกสิ่งนอกจากนี้ทัพวอค่ะยังระบุถึงท่าทีของรัสเซียต่อศึกในตะวันออกกลางด้วยว่าอเล็กซานเดอร์ มิฮิฟผู้อำนวยการทั่วไปของโรโซโบรอนเอ็กซ์พอร์ตได้มีการเปิดเผยถึงเครื่องบินรบเครื่องยนต์เดี่ยวซู 75 เช็คเมทของรัสเซียที่มีแนวโน้มดีได้รับการพิจารณาโดยนักออกแบบของเราว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างเครื่องบินรบใหม่ที่สั่งโดยประเทศในตะวันออกกลางเดิมทีซู 75 ได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องบินแบบเปิดดังนั้นจากโครงสร้างนี้จึงเป็นไปได้ที่จะสร้างเครื่องบินรบที่มีลักษณะเฉพาะสำหรับประเทศอาหรับและมีแผนดังกล่าวอยู่ชาวอาหรับต้องการเครื่องบินรบราคาไม่แพงแต่ทรงพลังมากวันนี้ตัวเลือกนี้สมจริงที่สุดเนื่องจากการออกแบบเครื่องบินได้มีการรวมความเป็นไปได้ในการพัฒนาคอมเพล็กซ์เพื่อการแก้ไขปัญหาต่างๆรวมถึงเครื่องบินไร้คนขับด้วย มีฮิฟกล่าวว่าเครื่องบินยุทธวิธีเบารุ่นที่ 5 รุกฆาตมีสถาปัตยกรรมแบบเปิดในปัจจุบันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องมากที่สุดสำหรับโครงสร้างเพื่อการพัฒนาร่วมกันของคอมแพคการบินที่มีแนวโน้มในภูมิภาคตะวันออกกลางสำหรับเครื่องบินรบซู 75 ที่มีแนวโน้มจะถูกสร้างขึ้นใน 3 รุ่นที่นั่งเดียว 2 ที่นั่งและไร้คนขับเครื่องบินลำนี้กำลังได้รับการพัฒนาโดยคำนึงถึงการส่งมอบให้กับทั้งกองกำลังการบินและอวกาศของรัสเซียและลูกค้าต่างประเทศ ลักษณะที่ประกาศคือความเร็วสูงถึง 2 มาร์คระยะการบินสูงสุด 3,000 กิโลเมตร น้ำหนักบรรทุกการต่อสู้ 7.4 พันกิโลกรัม มีการติดตั้งเรดาร์ที่มีอัลฟาระบบลาดตระเวนด้วยแสงและวิทยุองศาจำนวนหนึ่งระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ในตัว ระบบการมองเห็นด้วยแสง และระบบการสื่อสารช่วงกว้าง เปิดลึกชาติพันธมิตรจีน เปิดการตั้งฐานทัพประชิดทะเลแดง เพิ่มกำลังลาดตระเวนตอกหน้าสหรัฐ ไม่ใช่พันธมิตรรบฮูตี จากที่ Blockdit World Update ค่ะมีการรายงานการดวลเดือดระหว่างฝ่ายเยเมนกับสหรัฐอังกฤษในช่วง 2 เดือนกว่าที่ผ่านมา ปรากฏว่าฝ่ายเยเมนโจมตีเรือรบและเรือสินค้าของข้าศึกพังไป 23 ลำ ล่าสุดค่ะวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2567 เกิดการดวลเดือดยกที่ 12 ฝ่ายรมสหรัฐอังกฤษก็มีการออกอาวุธก่อนทำการยิงขีปนาวุธโทมาฮอคจากเรือบรรทุกเครื่องบินในระยะไกลและทำการส่งเครื่องบินรบทำการปล่อยระเบิดจากระยะไกลโดยไม่มีการเข้าน่านฟ้าเยเมนเพราะว่าเข็ดกลัวจะถูกซ้อยแบบยกก่อนต่อมาบริษัทรักษาความปลอดภัยทางทะเลแอมเบรของอังกฤษมีการประกาศยืนยันว่าโดรนพีชีพเยเมนมุ่งโจมตีเรือสินค้าอังกฤษอีกลำทำให้เพลิงไหม้และพังเสียหายบริเวณทางตะวันตกของเมืองโฮไดดาของเยเมน โดยรัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษค่ะแถลงยอมรับว่าการโจมตีอาวุธใส่เยเมนไม่สามารถป้องกันการโจมตีเรือสินค้าและเรือรบได้อย่างสมบูรณ์ประมาณว่ายิ่งรุกรานเยเมนยิ่งโดนสวนแตกเย็บทุกครั้ง ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะเว็บไซต์ท็อปวอลมีการออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ในทะเลแดงด้วยว่ารัฐเล็กๆทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกาสาธารณรัฐจิบูตีได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับองค์ประกอบหนึ่งของกองทัพหน่วยยามฝั่งจิบูตีได้มีการเพิ่มจำนวนการลาดตระเวนและการขยายเส้นทางไปตามเส้นทางน้ำยุทธศาสตร์ในช่วงระยะที่เกิดวิกฤตในทะเลแดงช่องแคบบับแอลมันดาบแคบๆเป็นสิ่งที่แยกจิบูตีออกจากเยเมนและจากจุดที่กลุ่มฮูตีได้ทำการเปิดการโจมตีหลายครั้งต่อเรือและเรือพาณิชย์และการทหารที่เชื่อมโยงกับอิสราเอลและสหรัฐพันเอกไวโอมาโบโกเรผู้บัญชาการหน่วยยามฝั่งของจิบูตีมีการกล่าวว่าเมื่อคุณรักษาความปลอดภัยของบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่แค่ทะเลแดงและมีภัยคุกคามกำลังใกล้เข้ามาคุณต้องเพิ่มเวลาก่อนที่อันตรายเหล่านั้นจะเข้ามาใกล้เราสำหรับจิบูตีค่ะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่โดดเด่นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา และวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจส่งผลเสียต่อประเทศชายฝั่งทะเล ซึ่งสาธารณรัฐแห่งนี้เป็นที่ตั้งของฐานทัพทหารต่างชาติหลายแห่ง แต่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกลุ่มพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐ ซึ่งปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มฮูตี โดยเอกลักษณ์ที่แปลกประหลาดของสาธารณรัฐจิบูตีคือเป็นรัฐเดียวในโลกค่ะ ที่มีฐานทัพทหารในอาณาเขตของจีน และสหรัฐอเมริกาตั้งอยู่พร้อมกัน โดยลูกเรือของ PLA มาที่นี่ตั้งแต่ปี 2560 และมีการใช้ฐานทัพของตนเพื่อปฏิบัติการต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์นอกชายฝั่งจิบูตี อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อ 2 ปีก่อน วอชิงตันเองก็มีความพยายามอย่างแข็งขัน ที่จะป้องกันไม่ให้กองทหารของจีนปรากฏตัวในจิบูตี แต่จิบูตีก็ปฏิเสธค่ะที่จะเป็นฐานทัพของอเมริกาอย่างเด็ดขาด ในขณะเดียวกันการมีอยู่ของสหรัฐก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างออกไปจากจีน ซึ่งภายใต้หน้ากากของการต่อสู้กับกลุ่มอิสลาม พวกเขากำลังแสวงหาผลประโยชน์ของชาติ พยายามควบคุมเส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุด พันเอกโบโกเรกล่าวว่าเรามีเพื่อนมากมายจากหลายประเทศที่ทำงานในทะเล และบางแห่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวบนชายฝั่ง เราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด และจะร่วมมือและประสานงานภารกิจที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทั้งหมด นอกจากกองทัพจีนและอเมริกาแล้ว สาธารณรัฐจิบูตียังมีฐานทัพอีก 5 ประเทศ รวมถึงฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และอิตาลี ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2560 สำนักข่าว AP เคยรายงานไว้ว่า กองทัพจีนมีการตั้งฐานทัพในต่างแดนแห่งแรก โดยมีการส่งกำลังทหารกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ไปประจำการที่สาธารณรัฐจิบูตี ประเทศในทวีปแอฟริกา เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2560 โดยกระทรวงกลาโหมของจีนมีการแถลงถึงพิธีการส่งไปประจำการที่จิบูตี ซึ่งมีขึ้นที่ฐานทัพเมืองจ้างเจียง ในเขตมณฑลกวางตุ้ง โดยมีพลเรือโทเซินจิ้งหลองผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธี ขณะที่ก็มีการรายงานว่าเมื่อวันที่ 2 กันยายน ปี 2561 นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีนได้มีการพบกับนายอิสมาอิลโอมาเกลเล ประธานาธิบดีจิบูตี ที่มหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่ง โดยสีจิ้นผิงค่ะได้มีการเน้นว่าทั้งสองฝ่ายมีการลงนามในเอกสารว่าด้วยความร่วมมือของโครงการ 1 แถบ 1 เส้นทาง มั่นใจว่าจะเป็นพลังในความร่วมมือของทั้งสองประเทศ จีนยินดีที่จะร่วมมือกับจิบูตีประสานงานในกิจการระหว่างประเทศ และส่วนภูมิภาค เช่น การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ พิทักษ์ผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ และประเทศกำลังพัฒนานายเกลเลกล่าวว่าจิบูตีขอบคุณการช่วยเหลือของจีนเป็นอย่างยิ่ง เต็มไปด้วยมิตรไมตรีกับความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนระหว่างจิบูตีกับจีน ยินดีร่วมในโครงการ1แถบ1เส้นทาง เพื่อเปิดยุคใหม่แห่งความร่วมมือระหว่าง2ประเทศ ท่ามกลางกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจในโลกปัจจุบัน